วางไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ทีวัวนี่แบบจ้วงใหญ่เลยอะไรวะเนี่ยคือฆ่ายับนะครับฆ่าแบบโหดจัดเลยอ่ะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมเรามี mod จำเล่นกันนะครับซึ่ง mod ในวันนี้ผมก็ชื่อว่า mod blocking นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเรียกว่าสัตว์เลี้ยงดีไหมคุณผู้ชม <laughs> เป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มมาในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมอย่างแรกเนี่ยผมจะขุดดอกไม้ก่อนนะเพราะแบบเจ้า blocking เนี่ยมันชอบดอกไม้นั่นเองนะครับผมมาตามที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าปกนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบบล็อกที่แบบมีชีวิตใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งมันจะอาศัยอยู่ในป่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองหาดูดีกว่านะครับแบบเราจะเจอน้อง blocking หรือเปล่านะฮะเอาเป็นดอกสีเหลืองด้วยแล้วกันเป็นดอกแดนดีไลออนนะครับน้อง blocking อยู่ไหนครับผมเอาแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยผมเจอน้อง blocking แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบตัวบล็อกแบบนี้เลยผมแล้วก็มีแบบแขนมีขามีตาแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองจีบน้องกันดีกว่านะครับคลิกขวาไปสิเฮ้ยได้เลยเหรอทีเดียวได้เลยครับตอนนี้เราก็ได้น้อง blocking มาเป็นเพื่อนแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวลองกด shift คลิกขวาดูนะครับนี่ฮะก็จะมีชื่อว่า blocking นะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะผมเปลี่ยนเป็นอะไรเดียเอาเป็นน้องเปอร์คิวลาละกันฮะเป็นแบบว่าคำผวนนะครับมาจาก ParKilleRz นะครับผมซึ่งน้องเปอร์คิวลาของเราเนี่ยก็จะมีแบบ4 skill นะครับมีโจมตีครับผมบอกว่าขุดเหมืองนะครับตัดไม้แล้วก็ทำฟาร์มนะครับผมแล้วก็จะมีแบบเลือดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยผมตรงนี้ก็จะมีส่วน skill ของด้านต่างๆนะครับนี่อย่างถ้าเป็นโจมตีเนี่ยก็จะมีแบบเพิ่มเลือดบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นสาย general ด้วยนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบสายธรรมดาอะไรอย่างนี้เหรอซึ่งมันจะต้องมี skill point นะครับมาอย่างแรกเนี่ยผมจะตัดไม้ก่อนละกันนะผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะอัปเกรดเจ้าตัว blocking นะผมไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะอัปเกรดได้ถึงขั้นเพชรเลยนะครับผมมาผมอย่างแรกเนี่ยต้องการที่ขุดก่อนเลยนะครับขุดหินตรงนี้ละกันนะผมง่ายที่สุดแล้วนะฮะแบบใกล้ๆเลยอะโอเคผมมาได้มา12อันนะครับมาอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวทำที่ขุดกับขวานไว้ให้ตัวเองนะครับแล้วก็ทำอีกชุดนึงเนี่ยให้น้อง blocking ด้วยนะครับไหนลองคลิกขวาได้ปึ๊บนี่ให้ของได้ครับปึ๊บอันแรกถือเป็นที่ขุดนะครับแล้วก็อันที่2ถือเป็นขวานนะครับเดี๋ยวลองให้อาชีพดูสิเฮ้ยคลิกขวาให้แบบนั่งได้ด้วยเหรอเออว่ะอ๋อนี่ตรงนี้จะมีแบบ follow หรือแบบ stay อยู่เฉยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เปลี่ยนอาชีพได้ครับผมถ้าปรับเป็น hunt นี่จะเหมือนว่าเป็นนักล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะแป๊บนึงนะน้องจะล่าสัตว์เหรอฮะเอ้ยเนี่ยวัวไหนลองดูซิน้องจะฆ่าวัวหรือเปล่านะครับมาดิมาดิจัดไปน้องเปอร์คิวลาครับผมเดินมาแล้วเจ้านี่เฮ้ยเนี่ยสับวัวครับโหโคตรโหดเลยนะครับแต่แบบวัวมันวิ่งเร็วกว่าดิเฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันนะครับน้อง blocking ฆ่ามันเร็ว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 เอาละครับเจ้านี้น้องเดินมาสับแล้วครับปึ๊บโอ้โหตายเลยนะครับผมไหนดูซิเวลเพิ่มหรือเปล่านะครับอ๋อนี่ไงตรง combat นะครับก็จะเป็นแบบ3/11นะผมซึ่งเราก็ต้องแบบให้น้องทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้น้องมาตัดไม้แล้วกันนะครับตัดไปเอาล่ะทีนี้เราจะสบายแล้วผมไหนดูซิอันนี้คือน้องกำลังตัดไม้เหรอแล้วทำไมมันมองแบบนั้นวะเนี่ยมันหมุนรอบเลยฮะเฮ้ยคุณผู้ชมนี่ไงไม้กำลังโดนตัดจริงด้วยครับปึ๊บจัดไปโอ้โหสบายแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะตัดหมดต้นแล้วเหรอ What the fuck โคตรเร็วเลยเนี่ยไปไม่ได้เหรอฮะคุณผู้ชมดูมันตัดนะตัดแป๊บเดียวคือแบบหายเลยอะอะไรวะเนี่ยตัดเร็วมากครับไหนขอดูของในตัวหน่อยซิโอ้โหดูดินี่ได้แบบเนื้อวัวกับไม้มาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเนี่ยทำงานตรงนี้ไปครับผมเดี๋ยวเราจะหาเหมืองไหมหาเหมืองแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวน้องได้ skill point ว่ะแสดงว่า level up แล้วครับไหนขอดูหน่อยปึ๊บเนี่ยผมมีแต้มตรงตัดไม้เพิ่มนะครับไหนดูซิตรงนี้คือแบบทำให้เร็วขึ้นเหรอซื้อไปครับจังหวะนี้ไหนดูซิเร็วขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเฮ้ยผมว่าเร็วขึ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยว่ะจังหวะนี้น่าจะรวยไม้แล้วครับเอาล่ะมา skill point อันต่อไปนะครับไหนดูซิอัพอะไรได้อันนี้เนี่ยเหมือนมีโอกาสที่แบบได้ไม้เพิ่มอย่างนั้นเหรอฮะอัพไปดีครับจังหวะนี้เฮ้ยมี skill forest fire ด้วยนะครับเหมือนแบบตัดปุ๊บกลายเป็น charcoal อย่างเงี้ยเหรอโอ้โหโคตรเท่เลยด้วยว่ะแล้วมี skill ที่แบบว่าตัดไม้เนี่ยแล้วแบบปลูก sapling ด้วยนะครับโอ้โหมันจะสุดยอดเกินไปแล้วนะน้องบล็อกกิ้งเราเนี่ยเอาว่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยมันกำลังตัดต้นใหญ่นะครับซึ่งตัดต้นใหญ่หายเร็วมากเลยครับเอาล่ะมาได้ skill point เพิ่มแล้วนะครับไหนขอดูหน่อยคราวนี้ผมอัพอะไรดีวะเนี่ยลอง skill นี้ดูแล้วกันนะครับเหมือนแบบขุดใบไม้แล้วได้เป็นล็อกเหรอไหนลอง buy ดูซิเดี๋ยวขอเช็คไม้ในตัวหน่อยนะครับโอ้โหเดี๋ยวมีเป็นชุดเลยเหรอเยอะมากเลยน้องบล็อกกิ้งพอแล้วแหละมาต่อไปเดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะปรับโหมดน้องเนี่ยเป็นไม้นะครับฟืบไม้ครับผมทีนี้ก็ให้ถือที่ขุดไปนะครับจากวันนี้ครับผมน้องก็จะกลายเป็นสายขุดเหมืองแล้วนะครับมาเราไปลงเหมืองกันดีกว่าบล็อกลิงซึ่งน้องเนี่ยก็จะ warp ตามเราด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผมนี่ไงเจอเหมืองแล้วโอ้โหเหมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมาไหนดูซิจะขุดให้เราหรือเปล่านะครับจัดไปวัยรุ่นนี่ไงคุณผู้ชมขุดถ่านไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหชิวเด้ชิวมาเดี๋ยวผมช่วยขุดก็ได้มาผมไม่แน่ใจว่าแบบน้องเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าแบบเป็นเพื่อนเรากันแน่นะฮะแต่มีคนมาช่วยขุดแร่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมเนี่ยดูดิเราขุดตรงนี้ใช่ปะน้องก็ขุดด้านบนนะครับผม โคตรดีเลยนะฮะเอาล่ะได้ skill point แล้วครับไหนขอดูหน่อยซิ skill แรกนะครับผมขุดเร็วขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นทุกอันแน่เลยมั้งนี่ไงอันนี้ก็เป็น haste เหมือนกันนะครับเออว่ะผมเพิ่งนึกออกครับแล้วเนี่ยสามารถอัปเกรดน้องได้ด้วยว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองเอาไม้ไปใส่ตัวดูซิใส่เข้าไปแบบนี้ได้หรือเปล่าวะหรือคลิกขวาวะฟึบอัปเกรดตรงนี้หรือเปล่านะฮะใส่เข้าไปแบบนี้ เอ้ยนี่คุณผู้ชมอัปเกรดได้แล้วครับคือผมเนี่ยหยิบไม้มาใส่ช่องนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมน้องก็แบบเริ่มอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ตอนนี้กลายเป็นไม้แล้วครับผมเดี๋ยวเราให้น้องมาขุดเหล็กดีกว่าเนาะเออว่าอย่างต่อไปเนี่ยโหน้องขุดโคตรเร็วเลยครับขุดเร็วกว่าผมเยอะเลยอะแบบขุดเร็วจัดอะเอาล่ะได้ skill point นะครับนี่ไงมีเผาแร่ให้ด้วยนะครับจากนี้ก็จัดไปดีครับเผาแร่ให้เลยนะครับผมเออว่าแต่มี skill นึงเนี่ยที่ผมอยากให้น้องมีนะนั่นก็คือ skill การไฟนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ craft เป็นดาบไว้นะครับเอาดาบให้น้องถือครับผมตรงนี้ถือที่ขุดนะครับตรงนี้ถือดาบจัดไปเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะแถวนี้ไม่มี monster เลยเหรอเออว่ะผมไม่เห็นเลยครับปรับเป็นโหมด hunt ไว้นะครับผมนี่ให้น้องล่าเลยครับแต่วันนี้น้องวัวตายครับผมโดนจ้วงครับ <laughs> น้องวัวโดนจ้วงครับผมเอือตายครับจัดไปฝูงนี้ไม่น่ารอดนะนี่ไงเจอ skeleton แล้วครับเจ้าวันนี้เฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมน้องบ็อกกิ้งตายเหรอใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ตกใจนึกว่าน้องตายนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมสับไปให้หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ให้น้องเนี่ยฟันนะครับฟันไปนี่เรียบร้อยโหโคตรโหดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นรูวีเหรอโหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวลงไปขุดเหมืองด้วยจังหวะนี้ลงมาครับบ็อกกิ้งโอ้โห warp ตามแบบนี้เลยเหรอปรับเป็นขุดเหมืองก่อนแล้วกันครับแบบแร่มันเยอะมากอ่ะเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาเผาเหล็กตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ขุดตรงไหนต่อเดี๋ยววันนี้ตรงนี้แล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดอุปกรณ์ให้น้องดีกว่านะครับเอาเป็นที่ขุดเหล็กครับผมแล้วก็ขวาเหล็กแล้วกันนะครับจังหวะนี้มาเรามาเปลี่ยนอุปกรณ์ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมเช็คของดีกว่าโอ้โหแร่เยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันดีกว่าใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมได้หรือเปล่านะใส่เข้าไปแบบนี้ไม่ได้เหรออ๋อหรือว่าต้องเป็นบล็อกเหล็กวะแป๊บนึงลอง craft เป็นบล็อกเหล็กดูซิคลิกขวาไปครับได้หรือเปล่าไม่ใช่เหรอน่าจะใส่ตรงนี้แหละใช่ไหมนี่ไงใส่เข้าไปหุ้ยน้องกลายเป็นเหล็กแล้วครับโอ้โหเอาล่ะมาเปลี่ยนของนิดนึงนะครับที่ขุดใส่เป็นอันนี้ครับผมจากวันนี้เรามาอัปเกรดดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยเหมือนจะแบบค้นหาแร่ได้ดีขึ้นมั้งนะครับผมอัปเกรดไปแล้วกันอุดน้ำให้น้องนิดนึงนะครับน้องเข้ามาขุดไม่ได้ครับผมให้น้องขุดแร่ให้แล้วกันนะเพราะแบบน้องขุดเนี่ยแบบมันเผาให้เลยนะครับผมทำที่ขุดเหล็กนะครับผมแล้วก็ดาบเหล็กให้น้องแล้วกันนะครับเอาดาบหินมาผมเอาดาบเหล็กไปครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาแร่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมเอาละครับจากวันนี้เจอแร่ทองนะครับผมเออว่าเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดน้องเนี่ยให้เป็นทองดีกว่านะครับจัดไปตอนนี้ทองมีแค่หนึ่งเหรอตรงนี้เนี่ยบล็อกกิ้งขุดไปเลยมาขุดเหล็กนี่หว่านะครับเดี๋ยวผมขุดทองแล้วกันครับผมตรงนี้ได้แค่หนึ่งนะครับนี่ไงตรงนี้มีเพิ่มครับผมจัดไป ขอทั้งหมด 9 อันนะครับตอนนี้ได้มา 7 แล้วฮะขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนี่ไงโอ้โหเจอเพชรด้วยเหรอสุดยอดครับผมเฮ้ยได้น้อง blocking โอ้โหมันเสียวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยน้องขุดเพชรให้ครับแป๊บนึงน้องกำลัง spin right round นะครับผม what the fuck คือแบบน้องไม่มีที่เดินอย่างงี้ป่ะเดินมาน้องขุดได้หรือเปล่าครับจริงๆน่าจะได้นะเดี๋ยวผมวางทางให้นะครับวางไว้แบบนี้ผมน่าจะเดินไปได้แหละใช่ไหมขุดเพชรหน่อยขุดเพชรหน่อยหรือไม่ถึงวะผมขุดเองก็ได้นะครับจัดไปได้เพชรมาแล้วผมได้มาแค่นี้เหรอน้องขุดทองมาแล้วนะครับได้มา1แล้วก็เพชร1ครับผมเออว่ะ lapis อัปเกรดได้ป่าวะเนี่ยไม่ลองไม่รู้ครับเออว่ะคุณผู้ชมผมวางบล็อกนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบให้น้องขุดไว้คุณผู้ชมแร่มันก็จะเผาให้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออัปเกรดแป๊บหนึ่งนะบล็อกlapis ครับผมได้หรือเปล่าใส่ไปตรงนี้นะครับจัดไปอัปเกรดครับผมเอ้ยยังไม่ได้เหรอลองอีก2บล็อกแล้วกันครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะอ้าวยังไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดู skill แป๊บหนึ่งครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะไม่แน่ใจนะครับอัพอันนี้น่าจะดีผมเดี๋ยวอัพไว้นะครับแล้วก็เรามาหาแร่ต่อดีกว่านะครับตรงนี้มีอะไรป่าวะเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวน้องยืนโคตรอันตรายเลยครับตรงนั้นเนี่ยโอ้โหไม่เอาดีมันอันตรายไปหรือเปล่าให้น้องมาขุดตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยว้ามาว้ามาเอาละฮะเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดให้เป็นทองดีกว่านะครับบล็อกทองครับผมไหนดูซิได้หรือเปล่านะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะผมใส่เข้าไปเป็นทองหรือเปล่าครับเอ้ยยังว่ะเอาละฮะเจอเพชรเพิ่มนะผมจากวันนี้โอ้โหโคตรดีเลยครับเราต้องการเพชรน่าจะ9อันมั้งนะผมตอนนี้ได้มา5นะครับแล้วก็มีทองด้วยน้องได้แต้ม skill เพิ่มด้วยนะครับเอาละครับจากวันนี้เนี่ยทองกับเพชรน่าจะพอแล้วนะครับผมเพชรมี1บล็อกนะครับทองมี4เลยมาเรามาลองอัปเกรดกันดูดีกว่าครับผมใส่ทองเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะฟืบอัปเกรดหรือยังยังนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ผมพอหรือยังนี่ไงน้องอัปเกรดแล้วครับผมตอนนี้น้องกลายเป็นร่างทองเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมาต่อไปจะเป็นเพชรเลยหรือเปล่าวะใส่เข้าไปครับฟืบได้หรือเปล่านะครับนี่ไงโอ้โหน้องกลายเป็นร่างเพชรแล้วนะครับสุดยอดเอาเป็นว่าให้น้องอัปเกรด skill ในการฆ่ามั่งดีกว่านะครับจัดไปหมูโอ้โหจ้วงทีเดียวตายเลยนะครับเอาละครับจากวันนี้น้องฆ่าหมดครับผมไม่สนว่าเป็นใครนะครับแต่น้องฆ่าหมดเอาล่ะมาได้ skill ใหม่นะครับไหนขอดูหน่อยสิอ๋อนี่คือ skill heal เลือดนะครับเอ้ยก็ดีนี่หว่าอัพไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราให้น้องไปทำฟาร์มมั่งดีกว่านะครับเอาละครับจากวันนี้น้องทำฟาร์มให้เราผมสุดยอดเลยนะแบบทำได้ทุกอาชีพเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบล่าสัตว์นะครับผมขุดเหมืองตัดไม้หรือแบบเนี่ยอันนี้คือแบบขุดข้าวนะครับผมขุด potato นะครับแกเป็นผู้ช่วยของ villager ชั้นดีเลยเนี่ยและนี่คือประโยชน์ของน้องบล็อกลิงนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างแบบเป็นกองทัพน้องบล็อกลิงมั่งดีกว่านะครับเดี๋ยว game mode เลยละกันมาซึ่งวันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นไข่น้องบล็อกลิงแบบนี้นะครับนี่เราสามารถสร้างเป็นกองทัพได้แล้วผมเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบเยอะๆเลยนะแล้วก็เอาบล็อกเพชรมานะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องทำให้เชื่องก่อนนะครับฟืบจัดไปครับผมไม่เดี๋ยวนะจริงๆมันเชื่องยากเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่ารอบแรกที่ผมจีบติดเนี่ยคือแบบผมโชคดีเหรอแบบครั้งเดียวติดนะครับเอาล่ะจากวันนี้เราเริ่มมีกองทัพของเราแล้วนะครับก็มาเลยครับโอ้โหอย่างเยอะนะครับผมทีนี้เนี่ยมาอัปเกรดกันดีกว่าครับอัปเกรดให้กลายเป็นเพชรนะครับผมจัดไปเป็นเพชรให้หมดครับทีนี้เนี่ยผมจะให้เป็นดาบเพชรกับที่ขุดเพชรด้วยนะครับแต่ละตัวเนี่ยผมบอกเลยกองทัพนี้สุดยอดนะครับโอเคผมจากวันนี้เนี่ยกองทัพน้องบล็อกเล่งของเราเนี่ยก็แบบกลายเป็นเพชรหมดเลยนะครับซึ่งมีทั้งที่ขุดเพชรกับดาบเพชรนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยว่ะทีนี้ผมเดี๋ยวเราลองมาล่าสัตว์ดีกว่านะครับสมมุติเอาเป็นเจ้าไก่แล้วกันนะผมปรับเป็นโหมด hunt ไว้นะครับจัดไปให้มันเป็นนักล่าให้หมดแล้วผมเอาละครับจากวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักล่ากันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองหาศัตรูให้ดีกว่าสมมุติแบบเจอ creeper แล้วกันนะ creeper แบบเยอะๆเลยนะครับวางไปแบบนี้เลยผมไหนดูซิจะได้หรือเปล่านะครับสู้มันบล็อกลิงฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยเดี๋ยวไม่ฆ่าเหรอหรือต้องฟันก่อนว่าฟัน creeper แบบนี้ครับได้หรือเปล่าฮะเฮ้ยมันไม่ยอมฆ่าจริงด้วยอ่ะไป game mode 0แล้วกันได้หรือเปล่าช่วยปกป้องเราหน่อยดี <laughs> กองทัพของเราไม่ โอ้โหระเบิดแล้วผม Blockling ตายครับไม่นะโอ้โหกองทัพเหลือแค่นี้เองนะครับงั้นเปลี่ยนไหมลองเอาเป็นวัวแล้วกัน cow ครับจัดไปวางไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ทีวัวนี่แบบจ้วงใหญ่เลยอะไรวะเนี่ยผมสมมติถ้าเป็นกองทัพวัวนี่แบบคือฆ่ายับนะครับฆ่าแบบโหดจัดเลยอ่ะแต่พอเป็น creeper เมื่อกี้คือแบบโอ้โหไม่ยุ่งเลยนะอะไรวะเนี่ย Blockling ทำไมทำแบบนี้วะเนี่ยคือโหดเฉพาะตัวที่แบบไม่ยอมสู้กลับอย่างนี้เหรอจบแล้วนะฮะทำแบบนี้โอ้โหตรงนี้ Blockling drop เต็มเลยนะครับอ๋อมัน drop เป็นแบบนี้เหรอแล้วก็แบบวางได้เหมือนเดิมนะครับว่ะเฟี้ยวดีว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยแต่แบบมันไม่ยอมสู้อ่ะสู้มันดีสู้หน่อยสู้หน่อยอยากเห็นมันสู้ monster อ่ะมันไม่สู้อ่ะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือน Blockling ของเราเนี่ยจะอัปเกรดได้หลายร่างนะครับเดี๋ยวลองเป็นอย่างอื่นดูแล้วกันนี่เป็นฟักทองนะครับไหนดูซิได้หรือเปล่าเปลี่ยนเป็นฟักทองนะครับนี่ไงคุณผู้ชมน้อง Blockling กลายเป็นฟักทองครับเฮ้ยคราวนี้มันดูน่ากลัวขึ้นนะเนี่ยดูเห็นปะมันกลายเป็นแบบหัวฟักทองเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น obsidian แล้วกันครับผมเปลี่ยนเป็น obsidian นะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมดูดิตัวจะเป็น obsidian นะครับส่วนตาเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนลาวานะครับผมต่อไปเป็นควาร์ดได้ไหมอ่ะนี่ไงเปลี่ยนเป็นบล็อกควาร์ดได้นะครับจัดไปก็จะเป็นแบบตัวสีขาว clean ๆเลยวะว่ะนี่ไงโอ้โหเป็นสีขาวเลยนะครับต่อไปลองเป็น emerald มั่งครับผมไหนดูซิโอ้โห <laughs> สีเขียวเลยนะครับมาต่อไปเป็น lapis ครับผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ คือบอกเลยว่าแฟนตาซีมากๆนะครับจริงๆเหมือนจะเป็นหินได้ด้วยนะไหนลองตัวนี้เป็นหินแล้วกันจัดไป stone ฟืบเปลี่ยนเป็น stone นะครับเหมือนแบบแต่ละอย่างเนี่ยจะมีคุณสมบัติต่างกันนะครับซึ่งโอ้โห obsidian คือมีเลือด50เลยเหรอ what the fuck โหดูดิเลือดแบบมันเต็มที่60เลยนะครับโหดไปเปล่า โหดไปเปล่าอ๋อแต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะมีแบบข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับสมมติ obsidian ใช่ปะบวกเลือดมา50นะครับ damage 10แต่ว่าความเร็วเนี่ยจะลดลงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเพชรเนี่ยก็จะแบบเพิ่มมาแค่10นะครับแต่แบบทุกอย่างเนี่ยคือเป็นสีเขียวหมดเลยเห็นปะแต่ถ้าอยากได้เน้นถึกเนี่ยก็บอกเลย obsidian นะผมถึกมากครับถึกแบบถึกสุดๆอะ emerald นี่ก็ดีนะแต่แบบเพชรก็แบบดีมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้น้อง Blockling แบบบวกทุกอย่างก็เป็น diamond ได้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบบล็อกเพชรแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็ดีนะเนี่ยเลือดมีอยู่20นะครับแต่แบบเจอไอ้ตัวนี้เข้าไปครับผมเลือด60อย่างตึงเลยฮะโอ้โหโหดมากนะครับแล้วจากที่ดู skill เนี่ยมันจะโหดมากเหมือนกันนะแบบถึกขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แบบมี skill damage เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโหสุดยอดเลยว่ะเอาล่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจ mod น้อง Blockling นะครับก็สามารถไปโหลดมาเล่นได้เลยครับผมแต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยจะอยู่ที่ 1.12.2 นะครับก็ผมเห็นเวอร์ชันใหม่สุดก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมน่าเสียดายเหมือนกันนะถ้าแบบมีในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยน่าเอาไปเล่นมากเลยครับโอเคผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ